วันนี้ไปดูความเคลื่อนไหวหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับแว็บแรกที่ผมเห็นข่าวนี้ก็แอบตกใจนิดนึงนะฮะ
อา
คือโพสต์พาดหัวเข้ามาเนี่ยบอกว่าคุณหมอเหรียญทองประกาศเลิกสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ
โอ้โฮ
เนี่ยคุณเอกพัฒน์
ครับ อา
เห็นพรรคเห็นข่าวนี้แล้วตกใจฮะ เห็นข่าวนี้แล้วตกใจฮะ ก็คือต้องไปอ่านรายละเอียดเลย คือ Facebook คุณหมอเหรียญทองเนี่ยแกโพสต์มาหลายหลายโพสต์นะฮะ ติดติดกันนะเรียงกันมาสัก
ครับ
สามสี่ โพสต์ในเวลาที่ไล่เรียงกันนะครับ คือเหตุผลหลักๆเนี่ยแกบอกว่าเนื่องจากพรรคพลังประชารัฐไม่จริงจังไม่ใส่ใจในการขจัดปัญหาทุจริตประพฤติมิชอบอำนวยประโยชน์ช่วยเหลือนักโทษคดีทุจริตประพฤติมิชอบให้รับการอภัยโทษลดโทษนะเลยตัดสินใจไม่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐแล้วจะไปยืนเคียงข้างพรรคไทยภักดีแทนนะคือรายละเอียดเนี่ยคุณหมอเหรียญทองบอกว่าคือมันมีการอภัยอภัยโทษให้นักโทษทุจริตเนี่ยเยอะแล้วก็เป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วยแต่ว่าไม่มีพรรคไหนในในสภาเนี่ยสนใจเลยทั้งพรรคฝ่ายค้านทั้งพรรครัฐบาลทั้งทั้งที่เป็นผลงานในความรับผิดชอบของกระทรวงยุติธรรมที่ฝั่งของพรรคพลังประชารัฐเป็นรัฐมนตรีด้วยก็เลยเป็นที่ประจักษ์ว่าพรรคการเมืองในสภาไม่จริงจังไม่ใส่ใจในการขจัดความทุจริตผมเนี่ยต่อต้านอย่างถึงที่สุดในขณะที่พรรคพลังประชารัฐผมก็เคยสนับสนุนอย่างสุดกำลังแต่พลังประชารัฐกลับนิ่งเฉยดูดายปล่อยให้เงียบเพราะสังคมไทยเป็นสังคมลืมง่ายดูง่ายๆผมเป็นชาวหลักสี่มาเกือบห้าสิบปีแล้วโดยส่วนตัวเคารพรักที่ป้อมก็คือพลเอกประวิตร
เออ อืม ครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของผมมานานกว่าสามสิบห้าปีนะแต่ผมจำใจเลือกพรรคพลังประชารัฐที่อาศัยพี่ป้อมเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อคุ้มหัวให้นักการเมืองเร็วๆอย่างนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้วผมทราบดีว่าพี่ป้อมเป็นคนมีเมตตาสูงแต่จะให้ผมน้อมรับไออีเขาเรียกไออีพวกรอบข้างอาศัยพี่ด้วยนั้นผมไม่เอาครับพี่ป้อมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ด้วยการให้ประชาชนเลือกจุดๆแต่ต่อไปนี้ประชาชนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์แต่ไม่ฝืนใจไม่จำใจเลือกพรรคพลังประชารัฐอย่างผมจะเลือกพรรคไทยภักดีอืมนี่
โอ้ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นการอธิบายเหตุผลเพิ่ม เพราะว่าจริงๆอ่ะ คุณหมอเหรียญทองเองเนี่ย แกก็พูดมาตั้งแต่แรกนะ บอกเชียร์ไทยภักดี
อืม
ในการ ในการเลือกต้อง เอ่อ เลือกตั้งซ่อมที่หลักสี่เนี่ย เปิดตัวชัดบอกเป็นกองเชียร์ไทยภักดี แต่วันนี้เข้าใจว่าคงเป็นการอธิบายเพิ่มว่า
ใช่
อ่ะ นอกจากจะเชียร์ไทยภักดีแล้ว จะไม่เชียร์พลังประชารัฐด้วย เพราะเหตุผลอะไร
อา คือคือแกไม่เคยบอกไงว่าแกอยู่ดีแกจะแบนพลังประชารัฐอ่ะ
เออ อ่า
อ่า
นี่
แล้วอยู่ดีวันนี้โพสต์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เห็นแล้วก็ตกใจกันว่า เอ้ย มายังไงเนี่ยคุณหมอเหรียญทอง
ครับ แต่แต่ถามผมตกใจไหม
เออ
ผมทั้งตกใจและไม่ตกใจนะ ตกใจก็คือว่าออกมาประกาศชัดบอกไม่เอาแล้ว ไม่เชียร์แล้ว แล้วก็บอกเหตุผลเพราะเนี่ยเรื่องประเด็นต่างๆ แต่ที่ไม่ตกใจเพราะอะไรรู้ไหม เพราะแกเองก็มีคดีคุณศิระมาก่อนไง
เออ ใช่ใช่
แล้วก็อยู่หลักสี่ แล้วก็เป็นพลังประชารัฐด้วยเนี่ย มันก็บวกเข้าไปอีกประเด็นหนึ่งอ่ะ เออแล้วตอนนั้นก็ชัดเจนเนี่ยว่าต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันน่ะนะฮะ
อืม
แล้วก็โอ้โหซัดกันผ่านหน้าสื่ออ่ะ
อืม
เออ
เนี่ย
นี่แหละฮะ
คือแล้วนี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะคุณเอกพัฒน์ สัญญาณหนึ่งที่ที่เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆว่าสถานการณ์ภายในรัฐบาลเนี่ยมันมันงอนแง่น
ครับ อืม
มันงอนแง่น
แต่ว่าภายใต้สิ่งที่คุณหมอเหรียญทองสื่อสารออกมาเนี่ย ผมว่าก็น่าสนใจนะ ถ้าเราดูจาก ถ้าเราดูจากความสัมพันธ์ภายในพลังประชารัฐ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่าง ระหว่างพลเอกประวิตร ระหว่างร้อยเอกธรรมนัส ระหว่างพลเอกประยุทธ์ มันก็ชวนให้คิดได้ มันก็ชวนให้คิดได้ ชวนให้ประเมินกันต่อได้ว่า พรรคไทยภักดีอาจจะเป็นอีกตัวแปรหนึ่งหรือเปล่ากับความสัมพันธ์ที่มันอยู่ขณะนี้นะ
อืม
คือหลายคนก็รู้เลยว่าภายในเองก็มีปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่หลังจากศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
หลังจากที่มีการปลดร้อยเอกธรรมนัสออกมา
เออ
ว่าความสัมพันธ์มันเป็นอย่างไร ซึ่งคนก็ประเมินคนก็คิดได้ว่าไทยภักดีที่เกิดขึ้นมาเนี่ย แล้วเขาก็ชัดเจนว่าเขาเชียร์ลุงตู่เนี่ย มันอาจจะเป็นอีกสมการหนึ่งที่ ที่แบบเป็นทางเลือกหนึ่งอ่ะ
คุณเอกพัฒน์พูดมาอย่างนี้
อ่า ครับ
ผมนี่นึกไปไกลแล้วนะ
ว่า
ผมนึกไปไกลถึงเลือกตั้งสมัยหน้าไทยภักดีประกาศส่งพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
<laughs> อ่ะก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ
เออ
อาจจะเป็นไปได้ก็ได้
นะพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่ลงนายกในนามพลังประชารัฐแล้วหรือเปล่า
อันนี้มันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับเนี่ยแหละ เส้นทางหลังจากนี้เนี่ย สมการหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้
อืม
ใครจะไปรู้ใช่ไหม
ใช่ไหม
อนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่มันก็ชวนให้คิดได้ในส่วนนี้ เออ ว่าอาจจะเป็นพรรคทางเลือก เป็นพรรคสำรองหรือเปล่า หรือยังไง
อืม
เออ ก็ต้องดูหลายปัจจัย
อ่ะ ไปดูอีกคนนะฮะ ไปดูอีกคน คุณณัฐวุฒิ
ครับ เออ นี่ก็น่าสนใจนะ
อ่า
คือวันนี้เนี่ยนะฮะ คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะฮะ แกนนำเครือข่าย อหต <laughs> คือช่วงนี้อาจจะหายหน้าหายตาไปหน่อยคุณณัฐวุฒิ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แกก็ออกมาขับเคลื่อนนะครับ ออกมาเคลื่อนไหวอยู่ โดยเฉพาะกับคาร์ม็อบที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็อาจจะมีสัมภาษณ์กับเราบ้างบะปลายนะครับ วันนี้คุณณัฐวุฒิแกก็ออกมาให้ความเห็น แต่ว่าความเห็นที่พูดเนี่ย มันสอดคล้องกับประเด็นทางสังคมอยู่นะ คือคุณณัฐวุฒิแกจะเป็นคนอะไรเงี้ย พอมีประเด็นทางสังคมเนี่ย แกก็จะออกมาให้ความเห็นบ้างนะครับ กับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะประเด็นใหญ่ตอนนี้คือเรื่องของของแพง หมูแพงนะ โรคอหิวาหมูเนี่ยนะ เอ เอส เอฟ เนี่ยที่เป็นปัญหากันอยู่เนี่ย วันนี้คุณณัฐวุฒิแกออกมาพูดถึงประเด็นนี้แหละฮะ นะออกมาพูดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย บอกว่าจริงๆเนี่ยนะฮะเราเรามีข่าวตรวจพบเรื่องของ เอ เอส เอฟ เนี่ยในประเทศจีนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากนั้นมันก็ขยายออกมาในหลายประเทศ จนเดือนเมษาปี หกสอง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทยก็เสนอเข้าที่ประชุมครม.บอกขอเห็นชอบหน่อยสิประกาศการเฝ้าระวังเรื่องของ เอ เอส เอฟ เนี่ยเป็นวาระแห่งชาติจากนั้นก็มีการขอความเห็นของที่ประชุมครม.และที่ประชุมครม.ก็อนุมัติงบมารวมทั้งสิ้นห้าครั้งพันกว่าล้านเมื่อวานเราเล่าไปแล้วใช่ไหมคุณกุลพัฒน์เรื่องนี้
อืม
ที่บอกห้าโครงการเนี่ยเบิกจ่ายกันไปเนี่ยพันกว่าล้านเนี่ยอ่าเนี่ยก็เป็นการแสดงว่าครม.รับทราบปัญหาก็รู้กันอยู่นะมีการเอ่อเอ่อมีการให้งบส่วนนี้มา แต่คุณณัฐวุฒิบอกไอ้เรื่องนี้เนี่ยโอเคเหมือนครม.จะทราบแต่มันเป็นการทำกันเอง รู้กันเองอนุมัติกันเอง ระหว่างส่วนราชการฝ่ายบริหารเท่านั้น ส่วนประชาชนคนไทยเนี่ยก็เพิ่งทราบจากหน่วยงานรัฐนี่แหละฮะวันที่สิบเอ็ดมกราคมไม่กี่วันเนี่ยว่าตรวจพบเชื้ออหิวาหมูในประเทศไทย กว่าจะรู้ความจริงเนี่ยผู้คนเสียหายกันไปบานปลายใหญ่โตหมูตายกันไปไม่รู้เท่าไหร่นะแล้วคุณณัฐวุฒิบอกเรื่องนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบคำถามคือแล้วใครล่ะคือคนที่จะรับผิดชอบหลักในความเสียหายนี้ เพราะต่างคนต่างยืนบอกว่าโอ้ไม่เจอไม่เจอนะปศุสัตว์บอกไม่เจอ นะทุกคนบอกไม่เจอแล้วรัฐมนตรีบอกไม่เจอแต่ใครล่ะจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ และคุณณัฐวุฒิบอกแน่นอนที่สุดเลยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยในหน้าตักนี้เพราะว่ารับผิดชอบเต็มๆแต่ถึงที่สุดเรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบโดยตรงของพลเอกประยุทธ์ นะซึ่งก็เป็นนายกรัฐมนตรีณวันที่อนุมัติวาระแห่งชาติในการเฝ้าระวังป้องกันเชื้ออหิวาหมูนายกก็ต้องรับทราบ เพราะเป็นนายก คำถามคือนายกเนี่ยได้ติดตามสั่งการในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร
อืม
แล้วคุณณัฐวุฒิบอกผมเนี่ยพยายามไปตรวจสอบข่าวเก่าๆนะไม่ปรากฏว่ามีข้อสั่งการจากนายกทั้งในที่ประชุมครม.หรือว่าในที่อื่นๆทุกอย่างเอาตามส่วนราชการเห็นชอบตามที่เสนอ เรื่องโรคระบาดทั้งคนทั้งหมูเนี่ยเมื่อมันอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ค่าเท่ากันนะครับทำงานแบบปกปิดยึกยักลักลั่นไม่พูดความจริงกับประชาชน มีบางคนเนี่ยวิเคราะห์กันว่าสถานการณ์หมูแพงทั้งแผ่นดินเนี่ยจะถึงคราวดับดิ้นนายกจะอยู่ไม่ได้ คุณณัฐวุฒิบอกนั่นเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลปกติของนักการเมืองโดยทั่วไปเนี่ยถ้าจะวิเคราะห์กันในมุมนั้นน่ะได้ แต่กับรัฐบาลชุดนี้เนี่ยผมจะชี้ให้เห็นว่าต่อให้บ้านเมืองจะพังพินาศผู้คนล้มตายเท่าไหร่เสียหายยังไงเขาก็อยู่ได้ ถ้าเป็นรัฐบาลอื่นเนี่ยคงไปตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วคุณณัฐวุฒิบอกแต่เป็นรัฐบาลแบบนี้ต่อให้มีอหิวาไก่อหิวาเป็ดตามมาเนี่ยเขาก็ยังหน้าด้านอยู่นี่แกพูดนะฮะเพราะเส้นทางสู่อำนาจที่แท้จริงของพวกเขาเนี่ย ไม่ได้มาจากประชาชน
อืม
ถ้านายกรัฐมนตรีและรัฐบาลมีศักยภาพทำงานได้จริงมีวิสัยทัศน์ในการมองปัญหาเผชิญหน้ากับวิกฤตอย่างเข้มแข็งเรื่องราวมันจะเลยเถิดมาถึงขนาดนี้แหละครับลองคิดกันดูดีๆหมูแพงของแพงถึงวันนี้มันผิดที่รัฐบาลหรือผิดที่อหิวา และแกก็ทิ้งท้ายบอกว่า คนเป็นโควิด หมูเป็นอหิวาแต่การเมืองเป็นโรคหามาแล้วเกือบแปดปีและหาจะยังลงการเมืองอยู่แบบนี้ ก็ไม่รู้จะอยู่ทำหาอะไรกัน อันนี้ผมอ่านตามที่คุณณัฐวุฒิแกทิ้งท้ายนะฮะถ้ามันดูหยาบคายไปขอประทานโทษด้วย
เออ
เออ นี่แหละฮะก็เป็นสื่อสารการสื่อสารจากคุณณัฐวุฒิออกมากับเรื่องของหมูแพง โรคของเรื่องของอหิวาหมู
อืม
เอ เอส เอฟ เนี่ย เออ
นี่พูดถึงเรื่องนี้นะคุณเอกพัฒน์หมูแพงเนี่ยผมขออัปเดตเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องน้องรุ้งนิดนึง
ครับ
คือคนที่ถูกจับตามองคือใครรู้ไหมอธิบดีกรมปศุสัตว์ใช่ไหม
ใช่ โอ้ตอนนี้ผมว่าแกก็ก้นร้อนแล้วนะ
อ่าอธิบดีกรมปศุสัตว์ซึ่งหลายคนก็บอกเฮ้ยโอ้ไม่รู้ไม่รับรู้ได้ไงอ่ะไม่รับรู้ได้ไง นะ
เออ
ปรากฏปรากฏเมื่อช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะ ทีมงานที่เอาขึ้นหน้าขึ้นให้หน่อยก็ได้นะฮะเดี๋ยวนึกไม่ออกว่าท่านไหนกันมีภาพอยู่
สรวิทย์ธานีโตใช่ไหมคุณหมอสรวิทย์
อ่าใช่คุณสัตว์นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์ บอกว่าการที่ออกมาพูดกันเนี่ยบอกว่าโอ้โหกรมปศุสัตว์ปิดบังข้อมูลโรคอหิวา
อืม
แอฟริกานะไปเอื้อผู้เลี้ยงสุกรรายใหญ่เนี่ยท่านบอกนะฮะบอกไม่เป็นความจริง เพราะผู้เลี้ยงสุกรรายใหญ่อยู่ในระบบฟาร์มมาตรฐาน และธุรกิจของผู้ประกอบการกลุ่มนี้เดินหน้าต่อได้อยู่แล้ว ส่วนประเด็นที่บอกว่า ปศุสัตว์ปศุสัตว์เนี่ยเอื้อการส่งออกให้กับรายใหญ่อันนี้มาดูข้อมูลได้เลย มีแต่ผู้เลี้ยงรายเล็กรายกลางเท่านั้นเท่านั้นแหละ ที่ส่งออกไปกัมพูชากับเวียดนาม นะ ส่วนประเด็นที่นครปฐมที่มีหมูตายเป็นพันตัวจนเจ้าของต้องไปใส่โอ่งจำได้ไหม
ครับ
เจ้าของต้องหมูหมูตายไปยัดในโอ่งแล้วปิดฝาไว้เนี่ย นะทำเป็นปุ๋ยเนี่ยอยากให้เกษตรกรแจ้งให้กรมทราบด้วย กรณีนี้เนี่ยต้องมีการแจ้งย้อนหลังกรมจะเข้าไปตรวจสอบให้ นะครับแต่ก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันว่าทำไมตอนหมูตายไม่แจ้งกรม นะฮะนี่ขนาดเขามาแจ้งทีหลังยังมีคนโทรไปขู่ฆ่าเขานะตอนนี้ เออ ขนาดเดียวกันประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะท่านต้องรับผิดชอบลาออกหรือเปล่า เพราะเป็นอธิบดีกรมปศุสัตว์สามปีโอ้โหหมูตายเป็นล้านตัวนะ ท่านบอกว่าทำงานมาสามปีที่ผ่านมาเรื่องนี้ยังไม่ถือว่าหนักสุดตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่ง ปีหกหนึ่งเจอโรคกาฬโรคแอฟริกาในม้า lumpy skin ก็ผ่านมาได้ ขอพูดเลยว่าทำงานด้วยความตั้งใจซื่อสัตย์สุจริต ดังนั้นคิดว่าทุกคนรวมถึงรัฐมนตรีเกษตรก็จะเห็นถึงความตั้งใจที่ผมต้องการทำงานให้ดีที่สุด เพื่อผู้เลี้ยงสุกรและสัตว์อื่นๆ จนกว่าจะเกษียณราชการในอีก แปด เดือนข้างหน้านี้
ครับ
และยืนยันว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่ง แม้โดนกดดันจากหลายฝ่าย เพราะไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ทุจริต และมั่นใจว่าตัวเองทำผลงานได้ดีที่สุดแล้ว นี่ฮะ
ครับ
อืม ชัดไหม
อ่าก็ ก็เป็นพื้นที่ให้คุณสรวิทย์เขาชี้แจงอ่ะนะส่วนว่าประชาชนพี่น้องเขาจะเชื่อไม่เชื่ออันนั้นก็สุดแท้แล้วแต่ แต่ว่า
อ๋อ เนี่ยผมก็เพิ่งทราบว่าท่านจะเกษียณอีก
ท่านก็มีโอกาสให้ชี้แจง
แปด เดือนนะเนี่ย
เออท่านก็ยืนยันแล้วนี่ว่าท่านทำงานเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว
อืม
นะแล้วท่านก็บอกเนี่ยมั่นใจว่ารัฐมนตรีเองก็เห็นเห็นความขยันเห็นความตั้งใจของตัวเอง
อืม
ก็คงจะไม่ปลดคงจะไม่มีการแบบเอาออกก่อน
ครับ
ก็ครับนั่นแหละฮะก็
คือ
จะอ่านั่นแหละ
จะบอกว่าเรื่องนี้อย่างที่คุณเอกพัฒน์พูดเมื่อสองวันก่อน
ครับ
ใครจะเป็นแพะ
อืมแต่ผมสุดท้ายนะผมเชื่ออย่างนี้นะไม่มีใครเป็นแพะหรอกแล้วก็ไม่มีการปลดไม่มีอะไรด้วยสุดท้ายมันก็ผ่านไปแบบนี้
นะ อืม นิ่งเงียบๆไป
อืมก็คอยดูสิเป็นอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าอยากจะย้อนฟังก็ย้อนกลับไปดูวันสองวันที่ผ่านมาที่เราคุยกันได้ว่ามันสะท้อนความคิดอ่ะมันสะท้อนระบบราชการในยุคสมัยนี้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยคือมันก็ไปในทิศทางเดียวกันหมด
อืม
อืม
เนี่ยเห็นไหม โรคเนี้ยมันลามมาถึงเนี่ยเห็นไหมราชการแล้วเห็นไหม
อืม
<laughs> เออ อย่างที่บอกไป
ครับ นี่แหละฮะ
อ่า
เออดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ